เธอรีบไปหลบก่อนเร็ว โอเคโอเค
คาร่า คาร่าลูก
อ้าวพ่อ
พ่อแวะซื้อข้าวต้มร้านโปรดของลูกมาด้วยนะ
หืมหอมน่ากินมากเลยค่ะ
มา เดี๋ยวพ่อป้อน
ค่ะ โอ๊ย หนังยางและผมหนูหายไปไหนไม่รู้อะ สงสัย ตกอยู่ข้างเตียงแน่เลย อยู่ไหนนะ
เจอไหมลูก
เออ ไม่เจอเลยค่ะ
อย่างนั้นเหรอ งั้นเดี๋ยวพ่อป้อนข้าวต้มลูกเสร็จ พ่อออกไปซื้อให้นะ
ค่ะ โอ๊ย โอ๊ย ขอโทษค่ะพ่อ
ระวังหน่อยสิลูก
ค่ะ
มา ลูกรีบกินเถอะ ข้าวต้มเย็นหมดแล้ว
เออเดี๋ยวก่อนค่ะพ่อ หนูมีเรื่องสำคัญจะบอกพ่อด้วยค่ะ
เรื่องอะไรเหรอลูก
คือว่า ก่อนหน้าที่พ่อจะมานี้คุณหมอ เขาได้บอกกับหนูว่า อาการหนูแย่มาก ไม่รู้ว่าจะผ่านคืนนี้ไปได้หรือเปล่า เพราะงั้น หนูก็เลย เปลี่ยนพินัยกรรมทั้งหมดค่ะ
เปลี่ยนพินัยกรรมเหรอ
ใช่ค่ะ หนูกะว่าถ้าหนูไม่รอด ทรัพย์สินแล้วก็มรดกของหนูทั้งหมด หนูจะให้โรงพยาบาลนี้ค่ะ
อืม พ่อก็ว่าดีนะ
ค่ะพ่อ
เดี๋ยวพ่อไปเปลี่ยนข้าวต้มใหม่ให้ลูกดีกว่า ถ้วยนี้เย็นหมดแล้ว
ค่ะ นี่ เมื่อกี้ทำไม ถึงมาให้เรากินข้าวต้มนั้นน่ะ
เธอก็ดูนี่สิ
นี่ เขากล้าทำถึงขนาดนี้เลยเหรอ
นั่นน่ะสิ พ่อเลี้ยงของเธอเขาทำแบบนี้ไปทำไมอ่ะ
คงเป็นเพราะเรื่องพินัยกรรมที่แม่เขียนไว้ให้เราอะ
ยังไงอ่ะ
ก็ในพินัยกรรมระบุไว้ว่า ถ้าหากเรายังมีชีวิตอยู่ ทรัพย์สมบัติทั้งหมดของแม่จะเป็นของเรา แต่ถ้าหากเราเสียชีวิตไปแล้ว คนรับมรดกคนต่อไปก็คือพ่อเลี้ยงของเราไง
นี่พ่อเลี้ยงของเธอเขาใจดำอำมหิตมากเลยนะเนี่ย
อืม
แล้วแบบนี้จะทำยังไงอะ
ขอฉันคิดแป๊บหนึ่งนะ ฉันนึกแผนออกแล้ว
ยังไงอะ คุณคะ
ครับ
คุณเป็นญาติของผู้ป่วยใช่ไหมคะ
ครับ
งั้นรีบตามฉันมาเถอะค่ะ
ครับครับ
เสียใจด้วยนะคะ ลูกสาวของคุณ เสียชีวิตแล้วค่ะ
คาร่า
เออคุณคะ
ครับ
ลูกสาวของคุณเขาฝากพินัยกรรมนี่ให้คุณด้วยค่ะ แล้วเขาก็ยังบอกอีกว่า ให้คุณลองเปิดพินัยกรรมนี้ดูอีกครั้งนะคะ
อ๋อ ครับ เอ๊ะ ทุกอย่างก็เหมือนเดิมนี่
มีอะไรให้ฉันช่วยหรือเปล่าคะ
อ๋อ ไม่มีครับ ทุกอย่างเรียบร้อยดี ขอบคุณคุณพยาบาลมากเลยนะครับที่เป็นธุระให้
ค่ะ
งั้น ผมฝากจัดการศพลูกสาวผมด้วยนะครับ
เดี๋ยวก่อนสิคะ
คาร่า นี่ลูกยังไม่ตายเหรอ
คงผิดหวังมากเลยใช่ไหมคะ แล้วนั่น รีบเอาพินัยกรรมหนูไปไหนเหรอคะ
อ๋อ พ่อจะเอาไปทำเรื่องตามกฎหมายนะลูก
หรอคะ แต่หนูว่า พ่อรีบคืนหนูมาก่อนดีกว่าค่ะ ก่อนที่หนูจะใช้กฎหมายดำเนินคดีกับพ่อ ข้อหาเจตนา
คาร่า นี่ลูกพูดเรื่องอะไร
ยอมรับเถอะค่ะ หนูเห็นทุกอย่างหมดแล้ว
ลูกพูดเรื่องอะไรพ่อไม่เห็นรู้เรื่อง
เราขอคลิปนั่นหน่อยสิ
นี่พวกแกสองคนรวมหัวกันเหรอ
ใช่ และฉันก็แจ้งความกับตำรวจไปแล้วด้วย คราวนี้แกได้ย้ายไปอยู่ในคุกแน่ ไอ้พ่อเลี้ยงสารเลว
นี่ ดีใจด้วยนะ ที่ เอาคนไม่ดีออกไปจากชีวิตแล้วอะ เหลือก็แต่
หรือก็แต่อะไรเหรอ
ก็ เหลือก็แต่ เมื่อไหร่เราสองคนจะเปิดตัวเป็นแฟนกันสักทีอะ
ก็ตอนนี้ไงจ๊ะ
อืม ต้องเลย
อ๋อ